ไปเลย ไป เอาครับ เอาไป เอาตั้งไว้ข้างในครับ ตั้งไว้ข้างใน
ไปลุง เข้าไป
มา มา
สิได้แล้ว เร็วๆ ไป ฝนสิตกแล้วนี่
ไปครับ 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 นั่ง นั่งครับ ใครมีใครคนแก่ก็นั่ง นั่ง ตั้ง นั่ง นั่ง นั่ง
ยาดมวะ
เป็นยังครับ เป็นยัง
จักรอบแล้วนะ ส่งเนาะ ผมก็จะมาถือนำเนาะ
ผมแจ้งข้อกล่าวหาพวกท่านเนาะ ลักลอบเล่นพนันโดยผิดกฎหมายนะครับ เล่นพนันโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ยอมรับบ่ครับ ว่าเล่น
ยอมครับ
ยอมครับ โอเค เอา โอเค
ไก่นะครับ
ปฏิเสธบ่ได้ครับ
เดี๋ยวพวกไก่พวกอันนี้ผมยึดเป็นของกลางหมดนะครับ
ไปนู่นเลย หานู่นเลย หานู่นเลย ไปก่อนเลย ไปก่อนเลย อันนี้หนึ่งคันนะครับ ไปแล้วครับ อันนี้คันที่สอง ครับ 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 ไปเลย ไปเลย ไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วง ไปเลยครับ ไปแล้ว อีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ รถผู้ต้องหานะครับผม นะครับ ไปเลย ไปเลย เข้า สภ. เลย ครับ รถเยอะมากนะครับ นี่รถของนะครับผู้ต้องหาที่มาเล่นนะครับ ผมวิ่งหนีได้อีกก็ประมาณเกือบ20-30นะครับ ที่วิ่งหนีนะครับ วันนี้คนเป็นร้อยนะครับ